สวัสดีครับ ช่างยุทธ Thailand คลิปนี้นะครับผมก็ จะพามาดูการ ซ่อมรถทั่วไปนะครับ เปลี่ยนโซ่สเตอร์ เปลี่ยนยางบำรุงรักษาทั่วไปนะครับ ไปชมคลิปกันเลยครับผม นี้ผมก็ได้ทำการนะครับ เปลี่ยนโซ่สเตอร์นะครับ ซึ่งก็การเปลี่ยนก็ไม่ยากนะครับ ก็จะมีตัว T เบอร์8ตัว T เบอร์10แล้วก็บล็อกนะครับ ถ้าไม่มีก็ใช้เป็น ตัว T เบอร์14ก็ได้ครับ ที่เป็นสเตอร์หลังนะครับ ก็เริ่มจากถอดสเตอร์หน้านะครับ เปลี่ยนทีละตัวนะครับ จากนั้นเราก็เปลี่ยน ทำตามคลิปได้เลยครับ ขันให้แน่น ขั้นตอนนี้ก็เป็นการแกะกิ๊บล็อกโซ่นะครับ แกะกิ๊บล็อกโซ่ออกแล้วก็ เอาออกได้เลยครับ ถ้าใครมีบล็อกลมนะครับ ก็ใช้บล็อกลมนะครับ หรือ มีบล็อกไฟฟ้า ก็จะดีนะครับ ถ้าอยากหาซื้อบล็อกนะครับ เดี๋ยวผมก็จะพยายามหาลิงก์มาแปะไว้ใต้คลิปให้นะครับ เพื่อง่ายนะครับในการ ซ่อมเองบำรุงเองนะครับผม ถึงขั้นตอนนี้เราก็ถอดล้อออกมานะครับ แต่ในส่วนตรงนี้นะครับก็จะมีการเปลี่ยนยางด้วยนะครับ อันนี้ก็จะเปลี่ยนสเตอร์ก่อนนะครับผม ส่วนสเตอร์นะครับ โซ่สเตอร์ก็มีหลากหลายยี่ห้อนะครับ ก็หลายราคานะครับ ผมก็จะ หาลิงก์มาแปะให้นะครับ ในการซื้อโซ่สเตอร์นะครับ เพราะว่าถ้าเราไม่มีเวลาไปซื้อตามร้านนะครับ เราก็นั่งรออยู่บ้านนะครับ รอรับสินค้านะครับ ซื้อตามลิงก์นะครับ ก็สะดวกนะครับ แล้วก็รวดเร็ว อาจจะช้าตรงการขนส่งนิดนึงนะครับ แต่ว่าราคาก็จะถูกกว่าตามร้านทั่วไปนะครับผม ส่วนตัวผมก็จะสั่งซื้อนะครับ ตามร้าน ตลอดนะครับ เพราะว่า มันได้ราคานะครับ เวลาเรามาเปลี่ยนให้ลูกค้าก็ราคาก็จะไม่แพงนะครับ แล้วก็ได้ยี่ห้อตามที่เราต้องการด้วยนะครับ หรือถ้าใครอยากสะดวกก็ใกล้ๆบ้านนะครับ ถ้าสะดวกนะครับ แต่ถ้าใครไม่สะดวกก็เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปให้นะครับ แหล่งซื้อนะครับอะไรต่างๆนะครับผม ยางก็เหมือนกันนะครับ ก็มีแหล่งซื้อตามออนไลน์นะครับ ตามแอปนะครับผมส่วนใหญ่ผมก็อุดหนุนนะครับ ตามแอป เพราะว่า เรามีสต็อกนะครับ ก็ไม่ต้องไปวิ่งตามร้านนะครับ หรือว่าเราก็นั่งรออยู่บ้านนะครับ เดี๋ยวขนส่งก็จะมาส่งอะไรให้เราเองนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับ ยางเป็นยางเบอร์ใหญ่ ก็อาจจะงัดออกยากสักหน่อยนะครับ ต้องใช้แรงนิดนึงนะครับ เหล็กกันยางสอดแล้วก็งัดครับ เอาออกได้เลยครับอันนี้ เพราะว่ายางก็เริ่มเก่านะครับ ความแข็งของยางก็เริ่มมีนะครับผม ยางก็เป็นยี่ห้อนี้นะครับ หรือว่ามียี่ห้ออื่นนะครับ ใน <coughs> ลิงก์นะครับ ผมก็จะเอามาแปะให้นะครับ มีให้เลือกหลากหลายลายหลากหลาย ยี่ห้อนะครับ ราคาแล้วแต่สะดวกซื้อนะครับผม ตอนนี้เราก็ใส่ยางนะครับ ก็ไม่ยากครับ หรือถ้าใคร ใส่ไม่ได้ครับ ก็ซื้อยาง ไปให้จ้างช่างเปลี่ยนนะครับ ราคาก็ ไม่เท่าไหร่นะค่าแรงนะครับผม ก็ขั้นตอนการใส่ยางในนะครับ ก็ใส่ประมาณนี้นะครับ หรือ ใครจะใส่ ยางในไปกับยางนอกแล้วค่อยมาใส่ในล้อก็แล้วแต่ความถนัดนะครับ แต่ช่างก็จะทำอยู่ประมาณนี้นะครับ เนื่องจาก มันก็สะดวกดีนะครับผม เป็นความถนัดนะครับ ต่อไปก็ นำล้อมาใส่กับรถได้เลยครับ แล้วก็ใส่ไปพร้อมสเตอร์นะครับผม ถึงตรงนี้เราก็ <coughs> ใส่ล้อเข้าไปแล้วนะครับ นี่ก็ ประกอบโซ่นะครับ โซ่ที่ให้มานะครับ บางทีอาจจะ ยาวไปนะครับ สัก นิดนึงนะครับ แต่ต้องตัดนะครับ ก็เครื่องมือตัวตัดโซ่นะครับ ถ้าใครไม่มีนะครับ ผมก็จะหาเอาลิงก์มาแปะไว้ให้นะครับ ซื้อสะดวกนะครับ ตัวตัดโซ่นะครับ เวลาเราใช้กันจะได้ง่ายๆนะครับ เวลาตัดโซ่ ก็ ดันเข้าไปให้สุดเลยนะครับ แล้วก็วัดโซ่นะครับ แล้วก็ให้ตัดให้มันพอดีนะครับ เวลาเราตึงอะไรแล้วมันจะพอดีกันนะครับผม เครื่องมือตัดโซ่ตัวนี้นะครับ ราคาก็ไม่แพงนะครับ ง่ายใช้งานง่ายแล้วก็สะดวกนะครับ ก็มีไว้ใช้ตามบ้านหรือว่ามีไว้ใช้ส่วนตัวจะดีกว่ามากเลยนะครับผม ถึงขั้นตอนนี้เราก็ใส่ข้อต่อโซ่แล้วก็ บีบกิ๊บเข้าไปนะครับ บีบกิ๊บให้อยู่เลยนะครับผม หลังจากที่เรา ตึงโซ่อะไรเรียบร้อยแล้วก็ หยอดน้ำมันสักหน่อยนะครับ เพื่อให้มันลื่นขึ้นนะครับ เพราะว่าโซ่ใหม่บางที น้ำมันก็ไม่ได้ใส่มาเยอะนะ เวลาตึงโซ่ครับก็ให้ตึงให้มีช่วงหย่อนนิดนึงนะครับ ไม่ต้องไปตึงมากนะครับ เพราะว่าเวลาช่วงคนซ้อนหรือว่าเรานั่งนะครับ มันจะมีช่วงยุบตัวนะครับ ก็ห่าง วัดเอาห่างจาก ความหย่อนก็จะประมาณ 1-2 เซนนะครับ จากสวิงอาร์มนะครับ เพื่ออะไรเพื่อยุบตัวนะ เวลามันยุบตัวโซ่มันจะไม่ตึงกันไปนะครับ จากนั้นเราก็ ปิดฝาครอบสเตอร์นะครับ แล้วก็ไปไวนิดนึงนะครับ อันนี้ก็มาเป็นช่วงขั้นตอนการ เปลี่ยนแบตเตอรี่นะครับ
เสียนะครับ
แบตเตอรี่เสียนะครับ
เปลี่ยนแบตใหม่
ลูกค้าก็สั่งเปลี่ยนด้วยนะครับ แบตเตอรี่ที่ใช้ก็เป็นแบตเตอรี่ ยี่ห้อหนึ่งนะครับ ก็ถ้าสนใจนะผมก็จะเอาลิงก์มาแปะให้นะครับ ใช้งานดีครับ ผมก็สั่งใช้เป็นประจำนะครับ ลูกค้าก็ตอบรับดีนะครับ เพราะว่าราคามันก็ไม่แพงนะครับ
เสียอย่างเดียว ไฟไม่แพง
ใช้ทนใช้อึดนะครับ เดี๋ยวหาลิงก์มาแปะให้นะครับผม ต่อไปก็เป็นขั้นตอนเปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะครับ น้ำมันเครื่องก็ ถ่ายไม่ยากนะครับ ก็มีน็อตเบอร์ 17 ตัวเดียวนะครับ ถ้าเป็นไปได้ก็ใช้ประแจแหวนหรือว่าเป็นบล็อกก็ได้นะครับ แต่ถ้าใช้ปักตายอาจจะทำให้หัวเสียหัวรูดนะครับ ส่วนใหญ่ก็ จะเป็นงานประจำครับงานหน้าบ้านหน้าร้านนะครับ บางทีก็อาจจะไม่ค่อยได้ถ่ายให้ดูนะครับแต่ว่าก็จะมีงานแบบนี้ทุกวันนะครับ คือก็ไม่ค่อยมีเทคนิคอะไรนะครับ
เพื่อความปลอดภัย เครื่องยนต์นะครับ
แต่
เราใช้งานทุกวัน
คลิปนี้ก็เลยอยากจะให้ดูนะครับงานประจำนะครับหน้าบ้าน
ก็ เติมประมาณไม่ถึงลิตรนะครับรุ่นนี้ 0.8
อันนี้ก็เป็น
ใช้ยี่ห้อนี้หรือนะครับ
น้ำมันเครื่องนะครับ รุ่นนี้ก็เติม 0.8 นะครับไม่ถึงลิตรนะครับ จะใช้ยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับ
จะใช้ ไว้ท้องนานะครับก็จะดังลักษณะ
แล้วแต่ เราชอบนะครับ
ขี้ฝุ่นนะครับ
แล้วแต่ความสะดวกของเรานะครับ แต่ถ้า จะหาน้ำมันเครื่องซื้อตามออนไลน์นะเดี๋ยวผมก็จะ
หลังจากที่เราทำการตรวจเช็ค
หาลิงก์มาแปะไว้ใต้คลิปนะครับผม
ตามคำสั่งลูกค้าแล้วนะครับ
นั่งรออยู่บ้านก็ ของมาก็ค่อยมาเปลี่ยนเอานะครับ
ก็จะดังประมาณนี้ครับเครื่อง ก็มี เปลี่ยนยางนอกยางใน หลังนะครับ ก็ โซ่สเตอร์1ชุดนะครับน้ำมันเครื่อง ก็เช็คตามปกติตามระยะนะครับ
อันนี้เสียงไดก็
ก็งานแต่ละวันของ
ไดเริ่มจะไม่ค่อยดีแล้วนะครับ
ช่างยุทธ Thailand ก็จะประมาณนี้ครับทุกวันนะครับผม นี่ก็ถ่ายไว้นะครับให้ดูนะครับว่า ช่างยุทธ Thailand นะครับวันๆนะครับ ก็มีงานเยอะอยู่ครับ บางทีอันไหนที่ว่ามีข้อมูลดีๆผมก็จะ ทำละเอียดหน่อยนะครับมาให้ดู แต่นี้ก็จะเป็นซ่อมทั่วไปนะครับบำรุงทั่วไป ก็จะประมาณนี้นะครับผม
ก็ จบไปนะครับสำหรับ การซ่อมบำรุงทั่วไปนะครับ เปลี่ยนโซ่สเตอร์เปลี่ยนยางอะไรนะครับถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับก็ กดไลค์กดแชร์ครับแนะนำติชมนะครับ กด Subscribe กดติดตามนะครับ เพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ช่างยุทธ Thailand นะครับก็ ขอลาไปก่อนนะครับผมเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ ถ้ามีข้อมูลเทคนิคต่างๆผมก็จะทำให้ละเอียดกว่านี้ครับผมขอบคุณครับ